สวัสดีครับ เราไม่ได้พูดถึงเรื่องกล้องฟิล์มกันนานมากเลยเนาะ พอดีมีคำถามมาทาง inbox นะครับ จากน้องเอมนะครับ พินทุโยธินนะครับ ถามเกี่ยวกับกล้อง Agfa นะครับ สวัสดีครับพี่ พอดีเพิ่งได้ Agfa Optima Flash มาเป็นแบบกะระยะ พอจะมีเทคนิคไหมครับ หรือมีคลิปไหนแนะนำแล้วบ้าง จะได้ตามไปฟัง เหมือนพี่จะเคยพูดเรื่องของกล้องฟิล์มแบบกะระยะนะครับ เรื่องของการโฟกัสไปแล้วจำไม่ได้ว่าคลิปไหนฮะ แต่ปัญหานี้ที่น้องเอมเจอเนี่ย เหมือนพี่ไม่ได้พูดถึงนะ พี่แค่พูดถึงภาพรวมๆเรื่องวิธีการโฟกัสซะมากกว่า พอเจอคำถามและเจอปัญหานี้รู้สึกว่าแบบเอ้ยมันน่าสนใจว่ะ น้องว่าผมมีปัญหาเวลาถ่ายแสงน้อยไม่เปิดแฟลชมากเลยครับ เหมือนว่าพอแสงน้อยแล้วภาพมันเบลอหมด ทั้งๆที่ตอนถ่ายกลางแจ้งหรือที่แสงน้อยเปิดแฟลชภาพก็ชัดดี โดยที่ทั้งสองก็ใช้หลักกะระยะเหมือนกัน มีปัจจัยไหนเกี่ยวข้องทำให้มันเบลอในที่แสงน้อยบ้างครับพี่ เป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลยนะ พี่คิดว่าหลายคนน่าจะเจอนะ เรื่องของการใช้กล้องกะระยะแล้วถ่ายแล้วแบบภาพออกมาเบลออะไรเงี้ย แต่บางคนอาจจะไม่ได้คิดว่ามันคือปัญหา อาจจะคิดว่าเฮ้ยอ่ะพลาดก็พลาดไป เอาก็เอาไปอะไรเงี้ย แต่นี่คือคำถามที่ดีมากเลยนะครับ อ่ะแล้วน้องก็ส่งภาพมาให้ดูนะครับ ทั้งหมดอ่ะมีอยู่สามภาพนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ รูปแรกถ่ายในคาเฟ่แสงน้อย แต่แสงสวยดีเลยไม่เปิดแฟลชภาพเบลอมากเลย ส่วนที่อยู่กลางแจ้งกับเปิดแฟลชส่วนมากไม่เบลอขนาดนั้นครับ อ่ะเดี๋ยวดูรูปกัน รูปแรกนะฮะ อันนี้ที่บอกว่าถ่ายในคาเฟ่แล้วเห็นแสงสวยแล้วก็ไม่เปิดแฟลช จากภาพนะเท่าที่สังเกตดูคือมัน out focus นะครับ คือมันเกิดจากการหลุดโฟกัสนั่นเองนะครับ นี่คือปัญหาหลักของกล้องกะระยะนะ เราไม่สามารถกะระยะได้ถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นึกออกไหมพอระยะมันไม่ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะโอกาสที่จะเบลอก็มีสูงนะครับ ส่วนภาพที่สองนะครับ เป็นภาพที่ถ่าย outdoor แสงค่อนข้างมาก สังเกตจากแสงนะฮะ contrast ของภาพเนี่ย เงาก็เข้ม contrast ก็จัด คือเดาได้เลยว่าภาพนี้แสงค่อนข้างเยอะแน่ๆ แล้วก็ส่วนภาพที่สามนะเป็นภาพที่ใช้แฟลชนะครับ แต่ดูเหมือนว่าการโฟกัสก็เหมือนจะไม่ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เหมือนจะมีบางส่วนตรงหน้าเนี่ยจะเบลอๆนิดนึงนะครับ แต่มันก็เกือบชัดทั้งภาพนะ อ่ะ ก่อนที่จะมาวิเคราะห์ถึงปัญหานะและวิธีแก้เนี่ย ลองมาดูสเปคคร่าวๆของกล้องก่อน ตัวกล้อง Agfa Optima Flash เนี่ยครับ ไอตัวนี้เป็นกล้องเยอรมันผลิตในปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่งถึงหนึ่งเก้าแปดสาม เลนส์ที่ติดมากล้องนี้เป็นเลนส์ สี่สิบ มิลลิเมตร เอฟ สองจุดแปด สามารถโฟกัสได้ใกล้สุดที่ เก้าสิบ เซน เป็นแบบ scale focus ก็คือตัวโฟกัสเนี่ยจากภาพนะฮะ มันจะมีบอกตั้งแต่ สาม ฟุต ก็คือ เก้าสิบ เซนนั่นแหละ ก็คือใกล้สุดนะ แต่ในนี้มันเขียนว่า ศูนย์ จุดเก้าหนึ่ง ก็ประมาณ เก้าสิบเอ็ด เซนนะครับ แล้วก็ตัวสีขาวนี่จะเป็นระยะเป็นเมตร ก็คือตั้งแต่ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดห้า สอง สามจุดห้า อะไรเงี้ย แล้วก็ตัวสีเขียวนี่จะเป็นฟุตนะก็คือ สาม ฟุต สี่ ฟุต ห้า ฟุต เจ็ด ฟุต และ สิบ ฟุต อะไรเงี้ย เท่าที่มองเห็นนะ เพราะว่าพี่ไม่มีกล้องอยู่ในมือนะครับ แล้วก็ speed shutter นะครับ มีตั้งแต่ หนึ่งต่อ สี่สิบห้า วินาทีถึง หนึ่งต่อพันนะครับ เป็นระบบอัตโนมัตินะครับ ขนาดรูรับแสงก็ตั้งแต่ เอฟ สองจุดแปด ถึง เอฟ ยี่สิบสอง เป็นอัตโนมัติเหมือนกัน ก็คือกล้องเนี้ยเป็นระบบโปรแกรมอัตโนมัติ คือเป็น full อัตโนมัตินะครับ เป็นอัตโนมัติทั้งรูรับแสงและทั้ง speed shutter นะครับ เราสามารถตั้งค่า ไอ เอส โอ ได้อย่างเดียวนะครับ แฟลชมี guide number ที่ สิบสอง นะที่ ไอ เอส โอ หนึ่งร้อย นะครับ ขนาดฟิลเตอร์ที่ สี่สิบเก้า มิลลิเมตร สามารถตั้งค่า ไอ เอส โอ หรือ เอ เอส เอ เนี่ยครับ ได้ตั้งแต่ ยี่สิบห้า ถึง ห้าร้อย มันสามารถตั้งค่าถึงแค่ ห้าร้อย ซึ่งฟิล์มในปัจจุบันเนี่ย ฟิล์ม ห้าร้อย มันก็ไม่มีนะ มันมีแค่ ร้อย สองร้อย สี่ร้อย แปดร้อย พัน อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นก็แปลว่ากล้องนี้สามารถใช้ฟิล์มที่มีความเร็ว มีค่า ไอ เอส โอ สูงสุดได้แค่ สี่ร้อย นะครับ แล้วก็ใช้ถ่าน สาม เอ นะครับ สองก้อน ทีนี้มาพูดถึงเรื่องการถ่ายบ้าง น้องถามว่ามีปัจจัยไหนที่เกี่ยวข้องที่ทำให้ภาพมันเบลอในการถ่ายในที่แสงน้อยนะครับหนึ่งละกล้องมันเป็นระบบอัตโนมัติ มันตั้งค่า speed shutter ให้อัตโนมัติ ตั้งค่ารูรับแสงให้อัตโนมัตินะครับ พออยู่ในที่แสงน้อยนะ เราจะสังเกตเห็นว่าสเปคของเลนส์เนี่ยค่ารูรับแสงกว้างสุดที่ เอฟ สองจุดแปด เพราะฉะนั้นพอแสงน้อยนะฮะ speed shutter ที่กล้องตั้งได้เมื่อกี้ในสเปคคือ หนึ่งต่อสี่สิบห้า ก็แปลว่าถ้าแสงน้อยมาก กล้องมันจะพยายามทำยังไงก็ได้ ให้มีค่าแสงที่พอดี เมื่อ speed ได้ต่ำสุดแล้ว หนึ่งต่อสี่สิบห้า เนี้ยกล้องมันก็จะเปิดรูรับแสงให้กว้าง กว้างที่สุดเท่าที่จะกว้างได้นะครับ อย่างกล้องตัวนี้สามารถตั้งค่ารูรับแสงได้ที่ เอฟ สองจุดแปด จริงๆมันสามารถใช้กับหลักการของกล้องอัตโนมัติทั่วไปได้นะครับ พอมันเปิดค่ารูรับแสงที่ สองจุดแปด ระยะชัดของมันก็จะน้อย เพราะว่ารูรับแสงมันกว้าง ระยะชัดของมันก็จะน้อย พอระยะชัดมันน้อยนะครับ บวกเข้ากับการโฟกัสแบบกะระยะ ถ้าเราโฟกัสไม่แม่น สมมุติว่าอย่างภาพเนี้ย ภาพแรกเนี้ย พี่เดาว่าน่าจะประมาณ สอง เมตร แล้วเราไปตั้งค่าที่ สอง เมตรเลยอะไรเงี้ย แล้วรูรับแสงถูกเปิดที่ เอฟ สองจุดแปด ถ้าเรากะระยะผิดหรือเราโฟกัสผิดปุ๊บ ค่ารูรับแสงที่ สองจุดแปด เนี่ย ภาพที่ได้อะเบลอแน่ๆครับ แล้วก็นั่นแหละฮะ เหมือนกัน อย่างภาพที่สองเนี่ย ทำไมมันถึงชัด เพราะว่าพอเราอยู่ outdoor ใช่ป่ะ แสงมันเยอะ แสงมันมากนะครับ กล้องมันก็จะเปิดค่ารูรับแสงที่แคบลง อ่ะ อย่างภาพนี้อาจจะเป็นแบบถึง เอฟ แปด เลยก็ได้นะครับ คิดว่านะ น่าจะถึง เอฟ แปด สังเกตจากระยะชัดของภาพเนี่ย พอมันได้ เอฟ แปด ระยะชัดมันเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมครับ ถ่ายยังไงมันก็ มันก็ชัดเกือบทั้งภาพอะแน่ๆ แล้วก็เคสที่สามก็คือการใช้แฟลช โดยส่วนมากกล้องที่มีแฟลชอัตโนมัติอยู่ในตัวเนี้ย โดยค่ามาตรฐานเนี่ยมันจะเปิดค่ากลางที่สุดให้เราก็คือประมาณ ห้าจุดหก คือพอ ห้าจุดหก อย่างภาพนี้น่าจะประมาณ สอง เมตรเหมือนกัน เห็นเต็มตัวอะไรเงี้ย น่าจะประมาณ สอง เมตร แฟลชมันก็จะถูกยิงออกไปในค่ารูรับแสงที่ เอฟ ห้าจุดหก พอ ห้าจุดหก ความชัดระยะชัดของภาพมันก็เพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็มันก็ทำให้ภาพที่เราได้มีความชัดไม่เบลอ ก็คือมันยังอยู่ในโฟกัสได้นะครับ แต่ถ้าเราไม่ใช้แฟลชเหมือนภาพแรกเนี่ยรูรับแสงมันกว้างเกินไป ถ้าเราโฟกัสพลาดปุ๊บระยะชัดความชัดของภาพมันก็จะหายไปนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่อยากจะพูดก็คือเรื่องของการโฟกัสนะครับ เรื่องของการโฟกัสมีสองเรื่องนะครับ เรื่องแรกก็คือเวลาเราโฟกัสนะครับอย่างกล้องตัวนี้ เนี่ยฮะ มันจะบอกระยะไว้อย่างเงี้ย มันเป็นรูปสัญลักษณ์อย่างนี้นะรูปคนหนึ่งคนคือหนึ่งเมตรสามคนคือ หนึ่งจุดห้า เมตรอ่ารูปหมู่คือสามเมตรอะไรเงี้ยแล้วก็รูปวิวคือ infinity อะไรเงี้ยคืออ่ะจากภาพตัวนี้นะครับเวลาเราโฟกัสนะครับเราไม่จำเป็นต้องให้ตัวสเกลที่เป็นขีดเนี่ยมันตรงกับตัวเลขนะครับไม่จำเป็นนะอย่างสมมติว่า ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดห้า สอง สาม หรือห้าหรือ infinity เราไม่จำเป็นต้องให้เส้นขีดสเกลที่มันมาชี้ตรงกับเลขนะสมมุติว่าระหว่างระยะสองเมตรถึง สามจุดห้า เมตรเนี่ยหรือเจ็ดฟุตถึงสิบห้าฟุตเนี่ยอ่ะเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า มันมีระยะที่ห่างกันประมาณแบบแปดช่วงอะเราสามารถให้มันอยู่ตรงไหนก็ได้ระหว่างเลขเจ็ดกับเลขสิบห้าหรือเลขสองเมตรถึงเลข สามจุดห้า ไม่จำเป็นต้องไปตรงนะฮะบางคนอาจจะเข้าใจผิดว่าเฮ้ยเราต้องตั้งสเกลให้มันตรงกับเลขเจ็ดฟุตหรือสิบห้าฟุตหรือเลขสองเมตรหรือ สามจุดห้า เมตรอะไรเงี้ยไม่จำเป็นนะครับอืมบางคนอาจจะเข้าใจผิดว่าเราต้องตั้งให้มันตรงไม่จำเป็นนะครับคือมันอยู่ระหว่างนั้นได้สมมติว่าระหว่างเจ็ดฟุตถึงสิบห้าฟุตเนี่ยเราจะคิดว่าเฮ้ยเราห่างประมาณแบบสิบฟุตอะไรเงี้ยเราก็สามารถให้สเกลมันอยู่ระหว่างเจ็ดถึงสิบห้าเนี้ยโดยการเดาว่าสิบฟุตน่าจะประมาณนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับไม่จำเป็นต้องให้อยู่ตรงกับตัวเลขนะครับอันนี้คือข้อที่หนึ่งส่วนข้อที่สองคือเลนส์อาจจะมีปัญหาคือระยะของการโฟกัสมันเพี้ยนไปแล้วนะครับด้วยอายุของการใช้งานด้วยอายุของกล้องอะไรเงี้ยมันอาจจะเพี้ยนไปแล้วเราอาจจะทำการทดสอบด้วยการใช้ตลับเมตรวัดนะครับอาจจะยอมสละฟิล์มสักไม่กี่ภาพนะฮะสมมติว่าเราถ่ายนางแบบของเราเองก็ได้หรือถ่ายสิ่งของอะไรก็ได้โดยการใช้แบบตลับเมตรวัดจริงๆว่าสมมติว่าเอาสเกลที่มันตรงเลยสมมติว่าสองเมตรเนี่ยเราวัดสองเมตรแล้วเราโฟกัสที่สองเมตรเนี่ยมันชัดจริงไหมถ้ามันไม่ชัดก็แปลว่าระบบโฟกัสหรือระบบเลนส์ที่อยู่ในกล้องเนี่ยที่อยู่ในเลนส์เนี่ยมันคลาดเคลื่อนแล้วมันมีปัญหาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันอาจจะเชื่อถือไม่ได้แล้วกับระยะสเกลที่มันแสดงหรือมันโชว์ในตัวเลนส์นะครับอันนั้นคือเรื่องของกล้องมีปัญหาแล้วไม่ใช่เรากะระยะผิดไม่ใช่ปัญหาที่เราแล้วปัญหาอยู่ที่กล้องแล้วนะครับ สมมติว่ากล้องเราไม่เพี้ยนกล้องเราโฟกัสแม่นตรงนะครับวิธีการแก้ก็คือหนึ่งละถ้าเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าเฮ้ยเราอยากถ่ายในที่แบบแสงน้อยบ้างแล้วเราไม่อยากให้มันเบลอแบบนี้เราอาจจะเปลี่ยนมาใช้ฟิล์ม เพื่อให้กล้องสามารถรับแสงได้มากขึ้นครับแทนที่มันจะเปิด เอฟ สองจุดแปด ให้เรา มันอาจจะเปิด เอฟ สี่ หรือ เอฟ ห้าจุดหก ในที่แสงน้อยๆแบบนี้นะครับรูรับแสงแคบลงเราก็จะได้ระยะชัดที่เพิ่มมากขึ้นนะครับโอกาสที่จะเบลอก็น้อยลงนะครับอย่างที่สองก็คือพยายามหลีกเลี่ยงในการถ่ายภาพในที่แสงน้อยๆนะครับเราอาจจะมีแอปในโทรศัพท์มือถือที่คอยวัดแสงว่าแบบเฮ้ยถ้าสมมติว่าเราเปิด speed ที่หนึ่งต่อหกสิบอ่ะเอาค่ากลางที่สุดอะไรเงี้ยหรือหนึ่งต่อสี่สิบห้าที่กล้องได้ speed ที่ช้าที่สุดที่มันให้มาแล้วค่ารูรับแสงที่มันได้อะมันมากกว่า สองจุดแปด ไหมอะไรเงี้ยมันควรจะเป็นแบบ เอฟ สี่ ไหมนะครับหรือ เอฟ ห้าจุดหก ไหมอะไรเงี้ยเพื่อให้ได้ระยะชัดที่มากขึ้นก็พยายามหลีกเลี่ยงการถ่ายในที่แสงน้อยหรือถ้าเราถ่ายในที่แสงน้อยแบบจำเป็นต้องถ่ายจริงๆก็ในเคสที่สามที่ส่งรูปมาก็คือก็เปิดแฟลชนะครับซึ่งก็จะช่วยได้ว่ากล้องมันจะรู้ว่าเฮ้ยตอนนี้เราเปิดแฟลชนะค่ารูรับแสงที่ได้มันไม่ใช่มันไม่ควรจะเป็น สองจุดแปด มันควรจะเป็น ห้าจุดหก เพื่อให้สัมพันธ์กับแฟลชนะครับภาพที่ได้ก็จะมีโอกาสเบลอน้อยลงนะครับแล้วก็อย่างที่สามก็คือนั่นแหละฮะฝึกโฟกัสให้แม่นยำคือเราอาจจะคือสร้างความเคยชินสร้างความคุ้นชินกับกล้องของเราถ้าสมมติว่าเฮ้ยระยะประมาณเนี้ยมันห่างประมาณกี่ฟุตหรือกี่เมตรอะไรเงี้ยพยายามฝึกกับระยะให้แม่นมากขึ้นนะครับ โอเคถ้าหากใครมีคำถามนะก็สามารถถามเข้ามาได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อ๋ออย่าลืมฝากกด Subscribe ช่องใหม่ให้ด้วยนะครับช่อง เอ เอส เอ็ม อาร์ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ